ผู้ชมครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับมีการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 70 ปีครับ นายกองเอกรัฐพลนาราดีศรผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 70 ปีที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองพะเยา พร้อมกันนี้นะครับได้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา นอกจากนั้นนะครับได้มอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 46 ทุนครับ
ในการจัดตั้งกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2497 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอดและพร้อมกันนี้ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในร่วมกับเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจและทหารค่ะ